ตานี้นะครับเราก็มาเจอกับกิลแชมเปี้ยนนะ มากับเด็กด้วยนะโอ้โห ด้วงกับหนูนะ ก็ไม่ธรรมดานะครับ แต่ก่อนอื่นนะ เราก็กด skill ของปลานะครับแล้วก็ยิงไปที่ตัวแบกนะ 8,000 7,000 ก็ถึกระดับหนึ่งนะตัวเขานะครับก็ไม่ได้บางๆนะ แต่แค่เรายิงแรงกว่าเขาเฉยๆนะครับ เรามาดูว่าจะเป็นแชมเปี้ยนจริงๆไหมนะ จะรับมือเราไหวไหมนะ เขาหนีนะเขาก็น่าจะรู้แหละว่าต้องหนีนะครับ ยิงเพื่อนเราเจ็บอยู่นะ เกือบหมดหลอดเลยนะ โดนใบครับแล้วก็ล็อกขาห้ามวิว บัฟเต็มหัว ล้างเรานะครับ แล้วทำไงต่อแช่แข็งด้วย โอ้โหเกินไป ทำยังไงต่อ กด teleport นะครับ ขึ้นไปอยู่ข้างบน ก็น่าจะไม่ติด skill ของปลาแล้วนะ เพราะว่า เขานะครับ ได้ทำการหนีจากจุดเดิมนะครับ2ครั้งซึ่งมันจะไม่มีผลของอันใดนะแต่ก็ยังติดผลของพิษอยู่ เพื่อเราตายแล้วนะครับโอ้โหแรงมากๆ ตอนนี้ครับเราติดแช่แข็งอยู่นะโอ้ร้ายมากว่ะ ลด rate เราด้วยกลัวพาเราว่ะ โอ้โห เกิน มียิ้มให้ด้วยนะไม่เป็นไร เราก็ลดพาเขากลับนะครับ อย่าไปหยองครับ โอ้โห 16,000 แรงนั่นน่ะ ทำไงต่อดีเพื่อน เอาไงดี ก็ใช้ item link นะครับลด damage นะ จริงๆเราเคาะน่าจะแตกนะเพราะว่าเลือดโอ้โห วืด โอ้โหแล้วลด rate เราอีกนะกะไม่เราพาวเลยใช่ไหมเนี่ย เกิน ก็ไม่เป็นไรครับ พาตัวดิกเขาก่อนนะครับ เอา buff นะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งนะ ได้นินจามาด้วยนะครับ อีก2 turn นะ skill ปลาของเราก็จะกลับมาใช้งานได้นะครับ เขาล้างเรานะครับดังนั้นครับความเร็วกับนินจาก็จะหายไปนะ โห แย่มากนะตัวเด็กแบบนี้นะครับ คือแบบ ไปกดทำไมอารมณ์อ่ะเขาก็มีมุมอยู่แล้วนะ เห็นไหมครับล้างไม่โดนนะ แทนที่จะ ชำระล้างได้นะกลับไม่ได้นะครับไม่ควรทำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะเวลาเล่นกับคนอื่นนะครับดูจังหวะด้วยนะว่าควรกด item ไหนไม่กด item ไหนนะครับ เห็นไหมมันเสีย turn นะครับยิงก็ไม่โดนนะ แย่มากๆนะครับตัวเด็กแบบนี้นะไม่ควรแบกนะครับ น่าจะโดนด่าแล้วแหละไปกดทำไมลมอ่ะ หนีนะครับหนีนะ turn หน้าเราก็น่าจะมี skill ของปลาแล้วนะ โอ้โห กด skill ของ ด้วงนะครับดูดซับ damage บวก1บวก2แล้วก็พาวนะ สุดจัดเลยแต่ไม่เจ็บนะครับรู้สึกว่าจะไม่เจ็บ ป้องกันทุกดอกครับ เพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับ ได้จากการ อัปเกรดดาวของอุปกรณ์นะครับ ตกใจครับเรา 580K นะ แตกไหมนะ โล่ดูดซับของดวงจะดูดซับ damage ได้หมดหรือเปล่า โอ้โหนัดแรกก็ไปแล้วล่ะ เลือดเหลือขนาดนี้นะครับคงไม่รอดแหละ3ฮิตเลยนะ damage นะครับ